กิจกรรมสำคัญของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ประจำเดือนสิงหาคม 2568 วันที่ 1 สิงหาคม ประชุมคณะกรรมการวางแผนและประเมินผลจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ 10 วันที่ 4 สิงหาคม ร่วมประชุมเสริมความร่วมมือคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ณ โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์ จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงเย็น ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหาร วันที่ 5 สิงหาคม ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนกับปลัดกระทรวง สร้างความร่วมมือคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ วันที่ 6 สิงหาคม ลงพื้นที่ตรวจราชการและนิเทศงานรอบที่ 2 ปีงบประมาณ 2568 เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอขุนตาล วันที่ 7 สิงหาคม เข้าร่วมประชุมมอบนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปี 2568 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 8 สิงหาคม ร่วมรับการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ รอบที่ 2 เขตสุขภาพที่ 1 ปีงบประมาณ 2568 ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวร ในช่วงบ่าย ร่วมรับการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ รอบที่ 2 ปีงบประมาณ 2568 ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงชัย วันที่ 10 สิงหาคม ร่วมลงพื้นที่ติดตามและสนับสนุนการพัฒนาระบบบริการสุขภาพจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่โรงพยาบาลปางมะผ้า และโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ วันที่ 11 สิงหาคม ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเครือข่ายสุขภาพไร้รอยต่อ 3 อำเภอสายใต้ จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 12 สิงหาคม ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พร้อมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 วันที่ 13 สิงหาคม ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการปฏิบัติราชการผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน ครั้งที่ 1/2568 วันที่ 15 สิงหาคม เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรสายสนับสนุนเขตสุขภาพที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 16 สิงหาคม ร่วมพิธีเปิดอาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลแม่ลาว พร้อมเดินหน้ายกระดับบริการสาธารณสุขในพื้นที่ จากนั้นเป็นประธานปิดการคัดเลือกเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol จังหวัดเชียงราย ประจำปี 2568 วันที่ 19 สิงหาคม ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารเขตสุขภาพที่ 1 ครั้งที่ 10 ณ จังหวัดน่าน วันที่ 20 สิงหาคม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลดอยหลวง ติดตามความก้าวหน้าการปรับปรุงตึกให้บริการผู้ป่วยใน IPD